สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะคะ หลังจากที่แอดใหม่ห่างหาย ไม่ได้ลงทริคให้กับเพื่อนๆมาเป็นเวลาสัปดาห์กว่าๆแล้วนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งก็จะมาแนะนำทริคที่มันกระชับขึ้นนะคะ ด้วยการที่เราสังเกตตัวเลขเพียง 4 ชุดนี้เท่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะได้ตัวเลขที่เราจะนำไปใช้ในการเล่นพิกัดบน 2 ตัวนะคะ พิกัดบนก็คือการรูดบน 19 ประตูจำนวน 2 ตัวเลขนะคะสำหรับเลขชุดนี้นะคะแอดใหม่ก็ให้สังเกตจากเลขชุดที่มาในชุด 3 ตัวบนที่มาในรอบเดียวกันนะคะ จะมีตัวเลขอยู่ 2 ชุดสำหรับชุดที่ 1 นะคะก็คือชุดนี้นะคะ28นะคะ ถ้าเราเห็น28มา ซึ่ง28เนี่ยเป็นเลข10แต้มนะคะ ให้เรานำเลขชุด4กับ6 2ตัวนี้ ไปรูดบน2ตัว19ประตูนะคะ และก็ในทางกลับกัน ถ้าเราเห็น4 6มา เราก็จะนำ2กับ8ไปรูดบนนะคะ19ประตู2ตัวนะคะ ต่อไปก็ชุดที่2นะคะ ชุดที่2ก็คือเลข19เมื่อเราเห็น19มานะคะ ให้เรารูด3กับ7ซึ่งตัวเลข2ชุดนี้ก็เป็นเลขชุด10แต้มเหมือนกันนะคะ จากการสังเกตนะคะ ถ้าเห็น37มาจะนำ1กับ9ไปรูดบน19ประตู2ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติกัน ซึ่งจะต้องมาในชุด3ตัวบนมาในรอบเดียวกันก่อนนะคะ ถ้าหากว่ามาคนละรอบนะคะ สถิติที่แอดใหม่เก็บ จะมีช่วงที่หลุดยาวไปเลยนะคะเรามาดูในรอบที่มันมีผลมาในชุด 28 46 19 37 นะคะ ให้มาในรอบเดียวกันนะคะ รอบที่3ค่ะ รอบที่3เนี่ย19มานะคะ91มา ให้ดูเฉพาะ3ตัวบน ถ้า19มาเราก็จะนำ3กับ7นะคะ ไปรูดบน2ตัว19ประตู หรือว่าเราเรียกว่าพิกัดบนเนาะ ผลไปเข้าในรอบที่3นะคะเข้าที่63ค่ะนะคะอันนี้ก็ถือว่าผ่านให้ตามภายใน3รอบเจอเบิ้ลก็ให้ทบ เพิ่มรอบตามเข้าไปนะคะ ต่อไปรอบที่4ก็19ตัวเดิมเราก็ตามชุดเดิมค่ะ ตาม3กับ7นะคะ ดูก็ออก63เหมือนกันระยะรอบก็กระชับเข้ามาที่รอบที่2นะคะที่เข้า ต่อไปก็28ค่ะ คือสังเกตง่ายๆว่าให้เราดูเลขชุด10แต้มนะคะ ที่ไม่ใช่01แล้วก็ไม่ใช่เบิ้ลไม่ใช่เบิ้ล00ไม่ใช่เบิ้ล55นะคะ แล้วก็ไม่ใช่01เพราะนั้นก็คือจะมีเลขชุด10แต้มเนี่ยอยู่ทั้งหมด4ชุดด้วยกัน ตามที่แอดใหม่นำมาให้จับทริคในวันนี้นะคะ ต่อไปนะคะ28มาเราก็จะรูด4กับ6จำไว้ว่าเลขคี่กับเลขคี่เลขคู่กับเลขคู่นะคะ19ก็คู่กับ37นะคะ28ก็คู่กับ46นะคะที่เป็นเลขชุด10แต้ม46นะคะก็เป็นเลขชุดเดียวกันกับที่เราตามตั้งแต่รอบที่3นะคะ ก็ถือว่าเข้าในรอบที่1เนาะเป็นเลขชุดที่นำมาวินกันเลยนะคะ37 4 6เป็นเลขชุดที่นำมาวินกันเลยค่ะเพราะว่ามันออก63นะคะใครที่จะเจาะ4ตัวนี้เพิ่มก็ได้ในแต่ละรอบที่เราเจอเลขชุดแบบนี้ นะคะ เราก็จะเพิ่มเข้าไปที่12ตัวเนาะ13ชุด12ชุดตัวเลขนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ผ่านไปเนี่ยเราจะเล่นในบางรอบที่ มีเลขชุดเหล่านี้เท่านั้นนะคะ ก็คือไม่ได้เล่นทุกรอบเนาะ73มาเราก็รูด19นะคะ19ก็ไปเข้าที่รอบที่11นะคะเป็นรอบที่4นะออก96เพราะว่าติดเบิ้ลไป2รอบนะคะรอบที่9กับรอบที่10นะคะต่อไปนะคะรอบที่15นะคะ64 64มารูด2กับ8 2กับ8นะคะตัวเนี้ยติดเบิ้ลไป1รอบนะคะแล้วก็ไม่ติดเบิ้ลซ้ำแต่ว่าตัวเนี้ยได้เด้งนะคะคือออก82เลยแต่มาในรอบที่5นะคะมาในรอบที่5แอดใหม่เคยแนะนำแล้วว่าถ้าหากว่าตัวเลขรูด2ตัวเนี่ย การรูดบน2ตัว19ประตูนะคะโอกาสที่มันจะเข้าไปถึงรอบที่5ก็มีสูง นะคะเล่นไปรอบละ2ตัวนะคะมันก็จะหมดไปภายใน5รอบ เนาะ ต่อไปก็82มาค่ะ82มาเราก็เล่นกลับไปเล่นชุดเดิมนะคะ6กับ4เข้าในรอบแรกนะคะที่94ต่อไปก็รอบที่21ค่ะ19 19มารูด3กับ7นะคะ3กับ7ก็เข้ารอบที่23ค่ะ13เป็นรอบที่2ต่อไปก็28มาค่ะ28เราต้องตาม4กับ6นะคะในรอบนี้ถือว่าหลุดเพราะว่าไปโผล่ที่รอบที่12เลย12รอบนะคะกว่าจะมาแต่ว่ามันไปเข้าเลขหลักร้อยนะคะ ไปเข้าที่เลขหลักร้อย วันนี้ถ้าตามไปถึง5รอบเนี่ยก็ถือว่าขาดทุนเลยนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ต่อไปรอบที่24 73มานะคะรูด1กับ9เข้ารอบแรกเหมือนกันนะคะ1กับ7นะคะ รอบที่31ค่ะ82มารูด4กับ6นะคะ4กับ6เข้าที่47เป็นรอบที่3ต่อไปนะคะรอบที่33 9กับ1ก็รูด3กับ7นะคะก็ผลออก4กับ7ในรอบที่1นะคะเป็นเลขชุดเดียวกันที่เราตามตั้งแต่รอบที่31นะคะ ต่อไปรอบที่35นะคะ19มาก็รูด3กับ7ก็ผลออก27นะคะในรอบที่1นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดใหม่ก็นำทริคนะคะที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ย มาฝากกับเพื่อนๆแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ นำสูตรนี้ไปเทสไปทดสอบก่อนนะคะก่อนที่จะเล่นก็ขอให้เช็คสถิติย้อนหลังขึ้นไปดูนะคะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้การตัดสินใจในการเล่นให้ดีนะคะวันนี้แอดใหม่ก็ฝากทริคไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ